สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็ทุกอยากให้ทุกคนนะคะหันมาดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เราก็อย่าปล่อยให้เราอ้วนมากเกินไป แล้วก็อย่า อย่าให้เราดูผอมเกินไป จนเราไม่มีแรงนะคะ ก็ให้เราสมส่วนกับร่างกายนะคะ แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เราอะค่ะอยากอยากออกกำลังกายอยากลดความอ้วนนะคะ แล้วเพื่อนๆพูดอะไรกับตัวเอง บางครั้งอะเราลดความอ้วนไม่ได้แล้วเราก็บอกว่า เอ้ยเรายังไม่มีเวลา เพราะว่าเราพูดอะไรกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้เราอะทำอันนั้นไม่ได้อะค่ะ ก็อยากจะหันมาให้เพื่อนๆบอกว่าเราอะสามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ สามารถให้เวลากับการออกกำลังกายได้ และเราก็สามารถลดความอ้วนได้ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเริ่มต้นออกกำลังกายแล้วก็ลดความอ้วนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ Love love.